คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่ากุศลประจำตัวของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับอ้าวเขาบอกงี้นะในคลิปนี้จะแบ่งเป็น3 part นะครับก็คือว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยระหว่างวันที่1จนถึงวันที่10นะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยระหว่างวันที่11จนถึง20นะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ระหว่างวันที่21จนถึง31นะครับ แบ่งเป็น3ช่วงกันเลยทีเดียวนะครับมาดูช่วงแรกเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ระหว่างวันที่1จนถึงวันที่10เนี่ยแนะนำให้เติมน้ำมันตะเกียงนะถวายเทียนหรือว่าตีระฆังหรือว่าปิดทองลูกนิมิตเนี่ยนะครับแล้วก็หย่อนตู้ชำระหนี้สงฆ์นะครับถวายพระปางนาคปรกพร้อมถังสังฆทานนะครับแล้วก็ผ้าไตรอีก1ชุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าทำตามนี้ได้ครบเนี่ยนะโอ้โหจัดได้ว่าเฮงเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะครับลองไปปฏิบัติดูนะครับแล้วก็บอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ระหว่างวันที่11จนถึงวันที่20นะเขาแนะนำว่า สักการะรอยพระพุทธบาทนะครับนะหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุก็ได้นะที่วัดใดวัดหนึ่งเนี่ยที่ใกล้ตัวท่านเนี่ยนะครับก็ เพื่อเสริมเป็นสิริมงคลนะแก่ชีวิตนะครับ แล้วก็ รับประทานนะมังสวิรัตินะให้ครบ5วันเนี่ยภายใน1เดือนนะจะติดกันหรือว่าจะเว้นช่วงก็ได้หรือว่าจะเป็นช่วงวันพระก็ได้นะก็สุดแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับก็ ดีทั้งนั้นนะครับทำให้ชีวิตเฮงนะแล้วก็ประกอบการทำบุญทำกุศลอย่างอื่นด้วยนะก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ นะช่วงสุดท้ายนะเขาบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยระหว่างวันที่21จนถึง31เนี่ยนะแนะนำให้ลดนะ กามารมณ์นะให้ได้มากที่สุดนะครับนะเน้นสวดมนต์นะนั่งสมาธิเจริญสติปัญญาขอพรเนี่ยนะขอกับพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะที่วัดใกล้บ้านนะแล้วก็ และพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับนะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นตลอดเดือนนะแล้วก็ประกอบการทำบุญทำกุศลอย่างอื่นด้วยเนี่ยจะดีมากๆนะครับก็นะจบไปแล้วสำหรับกุศลของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะทำอะไรแล้วเฮงทำอะไรแล้ว รวยแล้วก็เหมาะกับตัวคุณเนี่ยก็จัดได้ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปครับผม